มื้อนี้มีคลิปให้อาหารช้างเป็นเทื่อแรก ทั้งแม่ทั้งลูก ตื่นเต้นบักคัก เขาบอกว่าการให้อาหารช้างเป็นการทำบุญที่เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาในหลายด้าน เช่น ความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคงในชีวิต การมีกินมีใช้ และความก้าวหน้าในการงาน และที่สำคัญสิได้จับเงินก้อนใหญ่นำเด้เพิ่นว่า อันนี้ก็บ่ขอจับอย่างเดียวเด้อ ขอให้ได้ใช้นำเด้อเงินก้อนใหญ่นี่ สาธุ บักน้อยๆเห็นช้างมาก็ส่งหาว สิได้ให้อาหารแฮ่งหาวคัก มันถึงเวลาให้อีหลีก็ตามคลิปเลยจ้า เทื่อแรกก็แบบนี้แหละ
รูปรอบหน้าฟรีคิกจะไม่กลัวนะคะ เดี๋ยวฟรีคิกมาใหม่นะครับ รอบนี้ฟรีคิกตื่นเต้นนะคะยังมีอีกคนที่ยังไม่ได้ให้อาหารช้างคือคุณพ่อ มาดูพ่อให้อาหารช้างเลยครับ